อะ อะไรนะเจ็บคอแล้วก็กรี๊ดซะขนาดนั้นนะ บอกแล้วเก็บแรงไว้ด้วย อะไรนะ นี่เจ็บคอแล้ว เจ็บคอเหรอแม่ ต้องไปกวาดยานะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะ เมื่อกี้เอาบอกอะไรนะเรือนแพเรือนแพเรือนแพ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันค่อยเรือนแพ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ในเรือนแพ ขอบคุณครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ วันนี้ไม่ได้มีวายมานะไม่วาย ไม่มีโอเคโอเค ไม่ไม่ใช่ถิ่นเราไม่ใช่ถิ่นเราเอามาไม่ได้ จ๋าอยากได้ อะไรนะ อะไรบวมๆนะ อ๋อน้ำท่วม ใช่ครับ อะไรนะ ไอ้ที่บวมมันขาแม่ตุ๊กอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เอาเวทีใจด้วย แม่ขอเพลงยากเลยนะ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอย่าไปรักเขาทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำเป็นชาวนาหน้าตากลางดำจึงช้ำไม่มีความหมาย น้ำท่วมมองว่าดีกว่าฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน ครับผม อ่ะกับเพลงต่อไปนะฮะไม่ได้ร้องนานมากแล้วครับกับเพลงสอง